วันนี้ก็นะคะไปทะเล ลุคแบบเวอร์วังมากไม่รู้ว่าจะไปลงทะเลหรือเปล่า แล้วตอนนี้ก็ถึงพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็เหลืออีกแปดร้อยเมตรนะคะเราก็จะเลี้ยวซ้ายก็จะถึงร้าน After Yum แล้วซึ่งเรามาถึงก่อนเวลานะคะตอนนี้อยู่ที่ สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะคะร้านเปิดหกโมงนะคะก็ดีกว่าไปนั่งรอตอนร้านเปิดแล้วเนาะเขาบอกว่ารอกันสามชั่วโมงแน่เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ร้านมีอะไรกินบ้างไปดูกันเลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะฟุกก็ถึงที่ร้าน After Yum แล้วนะคะตอนนี้ก็อยู่นี่บรรยากาศคือคนเยอะมากเราอุตส่าห์มาก่อนเวลาร้านเปิดนะคะซึ่งคิดว่าคนน่าจะไม่มีแต่คนมารอต่อคิวตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยซึ่งดูนะคะเยอะมาก กินที่ร้านนะคะซึ่งคนเยอะมาก ก็รอต่อไปตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีแล้วนะคะอันนี้กำลังรอต่อคิวอยู่ค่ะ เมนูที่ร้านก็จะมีประมาณนี้ค่ะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้เข้าไปกินนะคะตอนกี่โมงและก็ได้คิวที่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันและเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างค่ะฟุกก็ได้ไปต่อคิวสั่งอาหารมาเรียบร้อยนะคะก็ได้เบอร์มาที่คิวที่ยี่สิบสามนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ฟ้าก็มืดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
Three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time.
อันนี้หลังจากรอมาสามชั่วโมงครึ่งนะคะ เราก็จะได้หมูสามชั้นทอดแล้วก็ไก่ทอดนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือหมูสามชั้นทอดนะคะ กับไก่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไก่สามชั้นทอดค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าหมูกรอบนะคะ ก็อยู่ด้านนี้ค่ะหมูกรอบนุ่มค่ะ ก็เค็มอร่อยมาก มันกรอบๆยำกุ้งสดค่ะ อันนี้ปูม้านะคะ แล้วก็ยำหมูยอไข่แดงค่ะค่ะไข่แดงที่เขาล่ำลือว่าเหมือนมะเขือเทศกันนะคะ มันก็จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้เนาะ นี่ นี่นะคะ
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight.
รสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ อืมกินมานี่นะคะ น้ำ น้ำแซ่บมากค่ะ รสชาติยำคือจัดจ้านมาก ยอค่ะ อืม หมูยอ หมูยออร่อยมากเลยค่ะ ที่เขาขึ้นชื่อว่ามันจะหนึบๆค่ะ
บัตรคิวที่สี่สิบยังอยู่ไหมครับ
เราก็จะผสม
ทางนี้เลยครับ
หนึบหนับมากเลยค่ะ มาเป็นปูม้า อร่อยมากเลยค่ะ เอาไก่นะคะ ลง ลงเข้าไปนะคะ น้ำยำ
ยี่สิบวิ
บรรยากาศตอนสองทุ่มสี่สิบนะคะ ซึ่งคนยังแน่นอยู่เลยค่ะ คนต่อคิวยาวมาก กลับแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ เป็นไงบ้างคะรสชาติ
อร่อยค่ะนะคะฟุกก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวว่าจะกลับกรุงเทพเลยหรือไม่ก็แวะกินของหวานก่อนนิดนึง แต่โดยรวมแล้วคือน้ำยำแบบแซ่บมากนะคะ รสชาติจัดจ้านมีเปรี้ยวมีอะไรคือครบรสมากนะคะ แต่ควรสั่งในปริมาณที่แบบว่าพอกินนะ เพราะที่ฟุกสั่งมาคือมันเยอะเกินไปนะคะ จนทำให้ฟุกต้อง หิ้วกลับบ้านด้วยนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะคะ ก็สมกับปริมาณแล้วก็ราคาที่เขาตั้งไว้นะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราขอจบ vlog เพียงเท่านี้ไปละ บ๊ายบาย